สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะคะครูเบนก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายประมาณค่ะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
หลังจากครั้งที่แล้วเราได้รู้จักกับการเรียงลำดับจำนวนไปแล้ว วันนี้เราจะมารู้จักกับการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน และเต็มล้านกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
กลุ่มปลาที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือกลุ่มปลาการ์ตูนครับ ปลาการ์ตูนกลุ่มนี้มีทั้งหมด 83 ตัว เราจะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ของปลาการ์ตูนยังไงดีนะ เริ่มแรกเรามารู้จักสิ่งที่จะช่วยให้เราทำการประมาณได้ง่ายกันก่อนนะครับ นั่นก็คือเส้นจำนวน เส้นจำนวนที่น้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นเส้นแสดงจำนวนตั้งแต่ 80 ถึง 90 ซึ่งแบ่งเป็น 10 ส่วนเท่ากัน การพิจารณาว่าจำนวนใดมีค่าประมาณเท่าใด ให้ยึดหลักที่ว่าหากเป็นจำนวนตั้งแต่ 80 ถึง 84 จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนที่น้อยที่สุด ซึ่งก็คือ 80 จำนวนตั้งแต่ 86 ถึง 90 จะมีค่าประมาณเป็นจำนวนที่มากที่สุด ซึ่งก็คือ 90 ส่วน 85 ซึ่งเป็นจำนวนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง 80 ถึง 90 ก็มีข้อตกลงอยู่ว่าจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็ม 12 จำนวน ค่าประมาณใกล้เคียงจะเป็นจำนวนที่มากกว่า ซึ่งก็คือ 90 หรือสามารถจำได้ง่ายๆว่าการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน หรือเต็มล้าน ให้พิจารณาเลขโดดที่อยู่ในหลักถัดไปทางขวา น้อยกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 หรือมากกว่านั่นเอง ท่านมากกว่า 5 ให้ปัดขึ้นไป
รู้จักเส้นแสดงจำนวนแล้วเรามาเข้าสู่การหาค่าประมาณกันเลยนะครับ เริ่มจากค่าประมาณ
ใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10
การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 นั้น
สามารถทำได้ให้น้องๆสังเกตดูว่าจำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ใดมากกว่า
ค่าประมาณ
คือ
จำนวนเต็ม 10 นั้น เช่น 81 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 80 กับ 90 แต่ 81 อยู่ใกล้ 80 มากกว่า 90 จึงทำให้ค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็ม 10 ของ 81 เท่ากับ 80 แต่ถ้าหากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็ม 10 2 จำนวน ค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็ม 10 จำนวนเต็ม
คือ
10 ที่มากกว่า เช่น 75 เป็นจำนวนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง 70 ถึง 80 ดังนั้นค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็ม 10 ของ 75 จึงเท่ากับ 80 เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าจำนวนของปลาการ์ตูนที่มี 83 ตัว มีค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็ม 10 เป็น 80 เพราะ 83 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 80 กับ 90 แต่ 83 อยู่ใกล้ 80 มากกว่า 90 จึงทำให้ค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็ม 10 ของ 83
คือ
10 เราไปสำรวจกันต่อเลยนะครับ และนี่คือกลุ่มของปลาหมึกครับ ปลาหมึกกลุ่มนี้มีทั้งหมด 378 ตัว จะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของปลาหมึกฝูงนี้ยังไงดีนะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจการหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยกันก่อนนะครับ การหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนั้นทำเช่นเดียวกับการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10
โดยสังเกตดูว่า
จำนวนนั้นมีค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยใดมากกว่า ค่าประมาณ
คือ
จำนวนเต็มร้อยนั้น เช่น 342 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 300 ถึง 400 แต่ 342 อยู่ใกล้ 300 มากกว่า 400 ดังนั้นค่าประมาณของ 342
คือ
300 แต่ถ้าหากจำนวนนั้นอยู่กึ่งกลางระหว่างจำนวนเต็มร้อย2จำนวน ค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็มร้อย
คือ
จำนวนเต็มร้อยที่มากกว่า เช่น 650 เป็นจำนวนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง 600 ถึง 700 ดังนั้นค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็มร้อยของ 650
คือ
700 เมื่อเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าจำนวนของปลาหมึกที่มี 378 ตัวมีค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็มร้อยเป็น 400 เพราะ 378 เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 300 กับ 400 แต่ 378 อยู่ใกล้ 400 มากกว่า 300 จึงทำให้ค่าประมาณ
ใกล้เคียง
จำนวนเต็มร้อยของ 378
คือ
400
เดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนพร้อมๆกันนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10เต็มร้อย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10ให้พิจารณาตัวเลขในหลักหน่วย ถ้าตัวเลขในหลักหน่วยของจำนวนนั้นมีค่าน้อยกว่า 5 ก็คือ 0 ถึง 4 ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็ม 10 เดิม เช่น 253 หลักหน่วยคือ 3 ซึ่ง 3 น้อยกว่า 5 แต่ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยเป็น 5 ถึง 9 จะเพิ่มอีก 1 10 ในหลัก 10 ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ของ 253 คือ 250 และการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยให้พิจารณาเลขโดดในหลัก 10 และใช้หลักการเดียวกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของค่าประมาณของจำนวนนับและการใช้เครื่องหมายประมาณนะคะ แบบฝึกหัดนะคะมี 2 ข้อนะคะ ก็คือให้นักเรียนหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มนะคะ ของหลักที่กำหนดให้นะคะ นั่นก็คือ 1,536,874 นะคะ ข้อ 1 คือให้นักเรียนเขียนค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 นะคะ และข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อย วันนี้นะคะ เวลาในการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ก็ได้หมดลงแล้ว คุณครูก็ขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ